ขายสินค้าไปแล้วลูกค้าขอคืนของ หรือให้บริการไปแล้วลูกค้าขอคืนเงิน จะต้องออกเอกสารอะไร เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพาไปดูค่ะ ถ้าลูกค้าขอคืนของหรือว่าขอคืนเงิน เราจะต้องทำการออกใบลดหนี้ให้ลูกค้านะคะ เพื่อเป็นหลักฐานว่าเราเนี่ยมีการรับคืนสินค้าเข้ามาแล้ว หรือว่าคืนเงินให้กับลูกค้าแล้วนั่นเองค่ะ โดยเฉพาะธุรกิจที่จด VAT แล้วเนี่ยใบลดหนี้ถือว่ามีความสำคัญเทียบเท่ากับใบกำกับภาษีเลยนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเดียจะขอแยกเป็น 2 กรณีค่ะ มาเริ่มกันที่ธุรกิจซื้อมาขายไป ที่ลูกค้ามีการคืนสินค้ามาก่อนค่ะปกติแล้วนะคะ ธุรกิจซื้อขายสินค้าเนี่ยก็มักจะใช้ใบกำกับภาษีแยกกับใบเสร็จใช่ไหมคะ ดังนั้นเมื่อเรามีการออกใบกำกับภาษีแล้วแบบนี้นะคะ ให้คลิกที่สถานะรอดำเนินการตรงนี้ค่ะ และกดสร้างไปเป็นใบลดหนี้ slash ใบกำกับภาษีได้เลยค่ะ กดแล้วนะคะ ระบบจะอัปเกรดเป็นใบลดหนี้ และมีหน้าต่างเลือกรายการสินค้าที่เกี่ยวข้องขึ้นมาให้ค่ะให้เรากดเลือกสินค้าที่มีการรับคืนมานะคะ แล้วก็คลิกปุ่มเลือกสินค้าได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะก็มาใส่รายละเอียดเพิ่มเติม ว่าลูกค้าเนี่ยคืนสินค้ามาจำนวนเท่าไหร่ ก็กรอกไปเลยค่ะ จริงๆ drop down ตรงนี้นะคะ ก็ยังเลือกได้ค่ะว่าเป็นการคืนสินค้าหรือว่าไม่คืนสินค้านะคะ เสร็จแล้วไประบุสาเหตุค่ะว่าลูกค้าขอคืนเพราะอะไร โดยสาเหตุต่างๆนี้นะคะ ในระบบมีให้เลือกไว้แล้ว ซึ่งเป็นสาเหตุที่สรรพากรเนี่ยยอมรับแล้วนะคะ เดี๋ยวขอเลือกเป็นสินค้าชำรุดเสียหายละกันค่ะ เรียบร้อยแล้วก็กดบันทึกได้เลย เท่านี้ก็จะได้ใบลดหนี้ slash ใบกำกับ ส่งไปเป็นหลักฐานให้ลูกค้าได้แล้วนะคะ ซึ่งสินค้าที่คืนมานะคะ ระบบเนี่ยจะไปอัปเดตกลับคืนไว้ในสต็อกให้อัตโนมัติเลยค่ะ พอลูกค้าจ่ายเงินมานะคะ ก็ทำการออกใบเสร็จรวม ตามยอดที่หักออกจากใบกำกับภาษีแล้ว โดยคลิกที่สถานะของใบลดหนี้ค่ะ แล้วก็สร้างไปเป็นใบเสร็จรวมได้เลย ระบบก็จะดึงข้อมูลมาให้นะคะ เราเพียงแค่เปลี่ยนวันที่เป็นวันที่ลูกค้าเนี่ยจ่ายเงินมา แล้วก็กดบันทึกเอกสารได้เลยค่ะ เท่านี้ก็จะได้ใบเสร็จรับเงินส่งให้ลูกค้าแล้วนะคะ ต่อมาเป็นแบบให้บริการที่ลูกค้าขอคืนเงินกันบ้างนะคะ ซึ่งหัวเอกสารใบกำกับเนี่ยก็จะใช้เป็นใบกำกับภาษี slash ใบเสร็จรับเงินใช่ไหมคะ ดังนั้นเราจะใช้วิธีการเปลี่ยนสถานะของเอกสารแบบเมื่อกี้ไม่ได้แล้วนะคะ เนื่องจากระบบเนี่ยมองว่าการออกใบเสร็จรับเงินถือเป็นการจบโฟลว์เอกสารแล้วนั่นเองค่ะ ฉะนั้นวิธีที่เราจะทำก็คือการออกใบลดหนี้แยกกันนะคะ ก่อนอื่นค่ะให้เราทำการจดเลขที่เอกสารใบกำกับภาษีที่ต้องการลดหนี้ไว้ก่อนนะคะ แล้วก็เข้าไปที่เมนูใบลดหนี้เลยค่ะ กด drop down ข้างๆคำว่าสร้างใหม่นะคะ เพื่อสร้างใบลดหนี้แยกค่ะ ให้มาเริ่มกันที่ชื่อลูกค้าที่เราจะลดหนี้ให้นะคะ ถัดมาใส่เลขที่เอกสารอ้างอิง เป็นเลขที่ INV ที่เราจดไว้เมื่อกี้เลยค่ะ ต่อไปเลือกสาเหตุที่ทำการลดหนี้นะคะ เช่น บอกเลิกสัญญาบริการเป็นต้นค่ะ ระบุบริการที่เราได้ทำไปนะคะ แล้วก็ใส่ราคาต่อหน่วยตรงนี้เป็นยอดที่เราลดหนี้ให้ค่ะ ทีนี้เลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ ตรงมูลค่าตามเอกสารเดิม คือยอดเงินทั้งหมดที่ควรจ่ายในตอนแรกนะคะ ระบบก็จะคำนวณให้ว่ามูลค่าที่ถูกต้องที่ลูกค้าต้องจ่ายมาเนี่ยเป็นเท่าไหร่ จากนั้นก็กดบันทึกได้เลยค่ะ กด Preview นะคะ ก็จะได้เอกสารใบลดหนี้มาแล้วค่ะ ทีนี้พอเราคืนเงินลูกค้าแล้วนะคะ ก็มาเปลี่ยนสถานะใบลดหนี้เป็นคืนเงินได้เลยนะคะ เลือกวิธีการชำระว่าเป็นวิธีใด เช่น โอนเงิน ออกจากธนาคารไหน แล้วก็บันทึกได้เลยค่ะ ส่วนใบกำกับภาษีนะคะ ก็กดเก็บเงินเป็นยอดเดิมได้เลยค่ะ ระบบจะไปทำการหักลบกลบหนี้กับใบลดหนี้ให้อัตโนมัติเลยนะคะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นวิธีการสร้างใบลดหนี้ทั้ง2แบบ หวังว่าจะมีประโยชน์ต่อผู้ใช้งาน FlowAccount ทุกท่านนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ